อย่านะอย่านะ
เบาะที่มึงต้องมานั่งไหมฮะมันใช่ไหม
ไอ้เจมส์เมื่อ
นี่ นี่ล้อมึงละ
มึงปัญญาอ่อนอะไรของมึงวะ
มันเป็นอะไรนักหนาเนี่ยอะใส่มองใส่แมส
กูไม่สบาย เอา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 อย่ามาจับหน้ากูนะ อะไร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 มึงคืออะไรมึง
เอากูไม่ไหลเดี๋ยวกูถีบ
มึงมาดิมึงมาดิ
ยาอ่อนเนี่ยควาย
ดงทุนเหรอ
ยาอ่อน
คืออะไรมึงคืออะไร
ไปไปแกต้องตีกูไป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 ปีใหม่แล้ว
มึงอะไปกันกันตีนกูกู
ปีใหม่แล้วไม่อยากยุ่ง
ที่ของกูอยู่ตรงนี้
ไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่ง
แล้วแต่มึงอะ
ไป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 กันต้องตีกูไปรำคาญละ
แล้วคือมึงจะเอายังไง
กูไม่เอาไงหรอกแต่ไปไกลๆตีนกูแค่นั้นละกูไม่อยากยุ่งกับคน
เนี่ยเต็นท์เต็นท์เนี่ยกูกลางไม่นอนมึงจะเอาหลังไหน
เสือกกูไม่นอน
วาย
นะ
อืม
ปีใหม่ก็ให้ทำตัวใหม่มึงยังทำตัวสถุนเหมือนเดิม
กูก็ทำตัวใหม่ของกูอยู่แล้ว
อืม
ทุเรศ
อย่ามายุ่งกับกูดีกว่า
เออ
คือมึงจะมาดึงมงดึงแมสกูอะคือมึงอะไร
ยาว
วาย
ไปไกลตีนกูไป ไปไปไป
ดูไฟของกูเหมือนเดิม
ไปกันตีนกูไปยาอ่อนเหรอ ต้องไง
เสือกเสือก
เป็นยานิ่มเป็นยาอ่อน
เสือกเสือก
เป็นยาอ่อนมีคนสอนป่ะมึงอะ
มึงมีคนสอนไหม
ควายเออเป็นวันกูนั่งของกูอยู่ดีมาถามกูเป็นอะไรเป็นอะไร
อืม
ไม่มึง
สภาพตัวมึงอะเป็นอะไร
แล้วหน้ากล้องมึงเอากูผิดเลยว่างั้นเนี่ย
ยาอ่อน
ฮะ มึงลุกขึ้นมาเอากับกูมา
เป็นยาอ่อนเนี่ยดูมันกุ้ยขนาดไหนเนี่ยโคตรกุ้ยอะไปไกลกูไปเจมไป
วาย คืออะไรนะคืออะไรมึงมานั่งด่ากูอะฮะ
ก็กูอยู่ของกูเฉยๆแล้วมึงทำไม
มึงไม่ต้องแพร่มไงมึงเข้าใจไหมเขาก็อยู่กันสงบสงบ
ไปไกลไปไกลๆตีนกูไปไกลๆตีนกู
วาย มึงไปไหนมึงก็ไปไป มึงไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าไป
ยาอ่อนยาอ่อน เป็นยาอ่อน
ไปกระสุนตีนกู
พูดน่ารำคาญนะลูกกูทืบแม่ง
มึงมาสิมึงมาอีกมึงกูกลัวมึงอะ
ไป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 เดี๋ยวกูถีบ เดี๋ยวกูถีบไงท้อง
มึงไม่ต้องเสือก
เดี๋ยวกูถีบ อ่ะแล้วมึงจะได้ควักออกมาหากูโคตรแม่มึงเหรอ
แล้วมึงเป็นยี่ใคร
มึงทำทำไม
แล้วมึงเสือกอะไรเนี่ย
มึงทำทำไม
ทำก็ทำอยู่ที่ใจกู
ฮะ มึงทำทำไม มึงทำทำไม มึงทำทำไมมึงทำทำไม
อุ้ย โอ้โหมึงดึงขาดเลยเหรอ
มึงทำทำไมโควิดไอ้สกปรก
โอ้มึงเล่นแรงไป
อืม
สกปรก สกปรก ขยะหมา
อืม
ยานิ่มยาอ่อน
เออ เอาดิ
แล้วมึงจะไปดึงมาเพื่อ
แล้วมึงเป็นอะไร มึงหลายรอบกว่ากูเลยนะคือมึงอะไร มันดึงมันก็แรงกู มึงไม่ต้องเสือกเลย
จะร้องไห้จะร้องไห้ ไอ้พูดแล้วจะร้องไห้
กูใส่แม่งกูดีๆก็มาดึงบ้าเปล่ะ
แล้วดูเสียงมัน เสียงโคตรกำอ่ะ
ตั้งแต่มึงขับรถลากกูแล้ว
ยังติ๋มเองยังติ๋ม
เออ เสียงมึงติ๋มไป เสียงโคตรติ๋มอ่ะ
แล้วมึงเป็นไรกูติ่มแล้วมึงเป็นไร ฮะ กูติ่มแล้วมึงเป็น กูเริ่มไม่ไหวมึงนะ
ก็แม่มา
ไอ้เหี้ยอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่า
มึงเป็นไร
ไอ้เจนยา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึ
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
งจะหุบปากได้ยัง
อุ้ย อุ้ย
มึงจะหุบปากได้ยัง
อุ้ย อุ้ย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 
มึงมึง พูดไม่รู้รุ่นเหรอมึงปีนเกลียวกูไปแล้วกูรุ่นพี่มึงอี
อุ้ย
ทีหลังอะอย่าอย่าปีใหม่อะไร
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
เฟี้ยงเรื่องเท้านี่ชิบหาย
ปีใหม่ ปีใหม่ทำตัวใหม่
มันใช่เบาะเบาะที่มึงเข้ามานั่งไหมฮะมันใช่ไหม
อย่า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 นะอย่านะ ไอ้เจมส์เพื่อ
โอ้โห
ไอ้เจมส์
ไม่มึงเข้ามากูต่อยมึงอะกูเผาจริงอะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
บอกเลย เนี่ยที่ที่ย่างบาร์บีคิวกูมึงไม่ต้องเสือกไอ้
มึงทำทำไมเนี่ย
แล้วมึงเป็น
อือหือ
ฮะมึงเป็นไร
ไอ้เจมส์โอ้โหน่ะแล้วจะไฟมันไหม้บ้านนะ
เอาไหม้บ้านกูไหมล่ะมันไหม้บ้านกูเปล่า
ก็ไม่ใช่ไง
เออ
เอา อุ้ย แล้วควันเหม็นนะเขาจะด่าหน้า
เอามึงมานั่ง มึงมานั่งไอ้
พูดอะไร
มึงมานั่ง
มึงบอกว่า
อะไร
มึงพูดว่าอะไรนะ ให้กูนั่ง
เออ
โอ้ แม่มึงมานั่งไหมล่ะ
โค้ชไรเดอร์ไงไม่เคยดูเหรอ
แล้วแม่มึงมานั่งไหมล่ะอย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ย
พูดร้อน
มึงไปเอาน้ำมาดับเลยไป
น้ำดับไฟมึงคิดอะไรอยู่มึงบ้าเปล่า
เอ้า เอ้า
บอกให้ไฟเอาดาวไฟดับไฟปัญญาอ่อน
นั่นแหละแล้วให้แม่งไหม้เต็นท์ไหม้แต่ไม่ต้องนอน
แล้วคือมึงเป็นไรมึงรักเก้าอี้ตัวนี้มากไปว่างั้น
เอาสเต็มฟิลไหม
เหมือนนั่นเลยอ่ะเชื่อ
เออ
เชื่อนะ
ไม่รู้อ่ะไอ้กุ้ยอ่ะ
เก้าอี้เขามานั่ง เขาเป็นเก้าอี้แคมป์มึงเอาเก้าอี้ตะตูมานั่งไอ้ปัญญาอ่อน
จะไปเผาเพื่อ
แล้วมึงมานั่งทำไมมันเกะกะไหมกูบอกให้มึงไปเก็บตั้งหลายรอบแล้วมึงก็มานั่งด่ากูพอกล้องมาเนี่ยใส่กูใหญ่ใส่กูใหญ่
ไปเอาน้ำมาอ๋อมาดิมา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 ดิ
ตบปากเอาเอาสิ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  กูถีบเข้าไปอีกนะ
โอ้แล้วไปเผาดูดิ
แค่นั้นก็จะไม่เหลืออะไรแล้ว
มึงมึงก็นั่งดูอ่ะมึงปล่อย
แล้วไปเผาอย่างเงี้ย คนดูเขาจะเกลียดมึงเอาเปล่าๆเออ
ก็ให้มันเกลียดไปสิคนดูอ่ะ บางคนเขาก็รักกู
ไม่มีหรอก
ที่มันแหมแกล้งกูนี่คน อ๋อมึงเอามึงสิมึงเอาสิ
มาดิมาดิ
มึงก็เอาสิ
มา ควันเหม็นอย่างเงี้ยนี่นะทำลายโลกร้อน
เออให้มันร้อนไปเถอะไอ้เหี้ยแค่นี้มันร้อนไม่พอเหรอ
ดูดิมันมันไม่แคร์มันไม่แคร์คนทั้งโลกเลยนะ
ตัวแม่กูจะแคร์เพื่อ
ปัญญาอ่อนด้วยปัญญานิ่มด้วยเนี่ย
น้ำดับไฟมึงคิดอะไรอยู่มึงบ้าเปล่า
เอ้ามาล้างมาล้าง
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก กูจะล้างไม่ล้างเรื่องของกู ไม่แคร์ที่กูทำอย่างเงี้ย
นั่นเห็นไหมล่ะ กูบอกแล้วเล่นอะไรไม่รู้เรื่องดู
แล้วมึงไหม
ดูมันทำนะดูมันทำเนี่ยดูมันทำ ดูมันทำนะ ดูมันเล่นเข้า
แค่เก้าอี้โง่ๆตัวหนึ่งอ่ะ คนนั่งก็โง่มึงอ่ะ
โอ้โหดูมันพูด
ควายเอามานั่งทำอะไรมึงบ้า
ไอ้ดูปล่อยมันพูดไปเถอะปล่อยมันปล่อยมันเพราะกูก็ไม่สนใจอะไรมันหรอก
แล้วกูสนใจมึงมากมั้งฮะ ฮะ กูถาม กูสนใจมึงมากเหรอ
อืม
พอแล้วพอแล้วพี่มดดำ
โอ้มดดำโอ้
เสียงพี่มดดำอย่างนี้ผมไม่คุยด้วยละ เดี๋ยวดูมันเล่นเอาอะก็คนอ่ะ ลองคิดดูปีใหม่อ่ะทำตัวสะทุนอย่างเงี้ย สะทุนสะทุนอย่างเงี้ย
ทำไมปีใหม่ต้องเปลี่ยนคนเปลี่ยน เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพื่ออะไรวะ มึงจะเปลี่ยนตัวเองให้ให้คนอื่นดูมึงว่าเป็นคนใหม่เหรอ ฮะ
มึงพูดอะไร ฮะมึงพูดอะไร
ไปแกต้องเตะอยู่ไปมึงอะ
อย่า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 โยนนะอย่าโยนนะ
อืม
ไปงั้นแหละ ใครจะนั่งก็นั่งมึงจะเก็บมานั่งเปล่า ถ้ามึงเก็บมานั่งมึงไปนั่งที่อื่น โดยที่ไม่ต้องมานั่งตรงนี้
มึงเป็นอะไรนักเนี่ย
มึงเป็นอะไร
มึงเป็นอะไรนักเนี่ย
ฮะ
กูไม่เป็นอะไรหรอกมึงเป็นอะไร เหมือนคนป่วยตีกัน
ไม่สบาย
ไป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 กันตีนกูไป เดี๋ยวกูโทรหาไอ้
โอ้ยไอ้มันจะช่วยอะไรมึงได้ฮะ
กูไม่ได้ช่วยหรอกแค่สันดานอย่างเงี้ย
กูให้มึงมัดรวมกันสองคนมาต่อยกูเลยไป
แล้วกูอะไรอ่ะนักเลงอะไร
กูไม่รู้หรอกแต่กูใช้กำลังแค่นั้นแหละ
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ เอ๊ะดูนี่ ดูนี่
เก้าอี้ผมมะเนี่ย
อ่ะ แล้วมึงดูหนังหน้าคนทำนะ
ทำไมเป็น
เอ้ามันเผาไหมอ่ะ
มึงแล้วมึงเป็นอะไร มึงแน่จริงมึงก็กลับจากสุราษฎร์มาต่อยหน้ากูดิกูให้ต่อยเลย
มันพูดมาหมา
ควายมึงก็กลัวมึงอ่ะ
หน้าด้าน
หน้าด้านอะไรมึงคุย คุยกับมึงอ่ะบอกเลย
ทำไมมันเป็นคนอย่างนี้
ไม่ต้องเสือกกับกูจะเป็นคนยังไงก็ ฮะกูจะเป็นคนยังไงก็ไม่ต้องเสือกกับกู
ไปตายไป
บอกตัวเองเลยไปตาย
เขานั่งกันอยู่ดีของดีๆมาเผา
ไม่แล้วมึงนั่งเฉยๆกูไม่ว่าหรอกแต่ว่ามึงมาด่ากูไงที่สำคัญอ่ะ
แล้วด่ามันแล้วมึงจะเผาเพื่อไอ้กุ้ย
กูโง่ไง
ไร้สาระ ไอ้กระจอก
โว้ยปากดีมึงกลับมาต่อยหน้ากูนี่มามึงมาดิโว้
ไอ้เก้าศูนย์นี่
คือกูไม่น่าโทรหามึงเลยว่ะ
พอกันนะ
กูไม่น่าโทรหามึงเลย
แต่มันเก้าศูนย์นี่มันเก่าไง
โอ้โห
อะไร มึงดูหน้ามึงอะหน้ากูอายุยี่สิบดูหน้ามึงสิบเจ็ดนี่หน้าแก่กว่ากูอีกไอ้ควายหน้าอย่างกับลูกลัง
เฮ้ยโอ้โหนี่
แล้วมึงไง
อะไร
ปีให้ปีใหม่แล้วมันยังบูลลี่กันอยู่เลยเนาะไอ้หลุม
กูไม่รู้อ่ะกูไม่รู้อ่ะกูไม่สนอ่ะ
นี่หลอกด่า
ไอ้หลุม
กูไม่รู้อ่ะกู
ทำอะไรกันนะพี่
ไอ้นี่มันจะเผาบ้านเนี่ยแล้วจะไปอยู่ไหนกันถ้าจะเผาอะ
ก็ไม่ต้องอยู่
มันบอกว่าเผาแล้วก็ไม่ต้องอยู่ดูมันพูด
เอ้า
เผาบ้านมึงอ่ะตอนนี้ไม่มีใครอยู่จะเผาบ้านมึงใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวกูทำครบเพลิงแป๊บ
โทรหา
คบเพิ่ม มันบอกมันจะทำมันบอกมันจะทำคบเพิ่ม แต่แบบกูก็ไม่ได้อยากคุยกับมึงละ แล้วมึงจะทำอะไรอีก
ของน้องวะ
อย่าไปเผาของมัน เอาเอากูบอกมันกูโทรหามันนะ
มึงโทรอีกดิเดี๋ยวกูจะเผาต่อหน้ามันด้วยถ้ามันใจจริงมันกลับมาต่อยกูแล้วมึงก็โทร
กุยเลย นภาน
อ้าว
นี่ของมึงปะ ของสุดที่รักมึงอ่ะฮะไอ้กระจอก นี่ของมึงปะ นี่ล้อมึงปะ
มึงปัญญาอ่อนอะไรของมึงวะ
อยากให้มันกลับมาเป็นสภาพเดิมมึงก็กลับมาเอาคืนไป
กระจอก
กูไม่รู้ว่ากูเผาหมดอะวันเนี้ยกูกูเมาด้วย
มึงเป็นอะไรวะ
มึงอะเป็นอะไร
แดกยี่ไปไหน
แดกพ่อมึงมั้งดูกูอะดูพุงกูดิ แดกพ่อมึงเข้าไปไอ้
โอ้โห
แดกพ่อมึงอะไรถ้าอ้วนขนาดเนี้ย
<laughs> ไอ้ควาย
มึงไม่ต้องเสือกกับกูต่อไป
กูบอกยากกูบอกแค่นั้นแหละ
บอกอะไรมึงก็โอ้มึงมีเบอร์ ฮะ ก่อนที่มึงจะบอกย่าเดี๋ยวกูไปเผาบ้าน
เดี๋ยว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 กูเคลียร์แป๊บนึงมันเริ่มบ้าแล้ว
หืม
ไปพี่
มึงเป็นฮะกูถามมึงตรงๆเลย มึงเป็นกุ้ยเป็น
ก็มึงไม่ต้องเสือกกูจะเป็นอะไรก็ตาม
ขยะหมา
อืม
เผาไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วมึงดูดิอะ
มึงไม่ต้องเสือกว่ากูจะเผาอะไร คือมึงอยู่เฉยๆ ถ้ามึงยังจะพูดอีกกูจะไปยกเขาบ้าไอ้ห้องมึงมาเผาอีกตุ๊กตงก็ตาม มึงต้องเสือก ให้กูอยู่กับกองไฟของกู ในวันนี้ กูจะเผา กูจะเผาแล้วกูก็ตาม
โคตรมีพลังอ่ะ
เดี๋ยวมึงเป็นอะไร ฮะเหี้ยกูไม่ได้โกรธได้เกลียดมึงที่มึงเผาเก้าอี้อะแต่มึงเป็นอะไรเนี่ย
โคตรมีพลัง
ฮะ
ฟิลกูมันมาไงวันเนี้ย กูอยากจะเผาสิ่งของ
มึงก็ไปอุ้มแม่งมาเผาไป นั่งยางอะ
เดินพวกเข้า
เออเผาดิอึ่งไข่อะ
โอ้โห
ไม่ร้อนหรอก
อืม
เดี๋ยวมันทันเลย อ่ะ
กูไม่รู้
ซื้อมานั่งแม่งซื้อมาเผา
ไม่ต้องเสือก
เรื่องมึงอะ
กูเผาแค่นี้พอวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูตื่นมาเผาอีก วันที่หนึ่ง
เอาเป็นชีวิตประจำวัน
รอละ
มึงเผา
พักเสียงก่อนเสียงไม่มีวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูตื่นมาเผาเต็นท์ เดี๋ยวไม่กูเลย
โคตรบ้า
เจอกันเจอกัน
ปัญญาอ่อนด้วย ปล่อยมันเลยไปไปไปปล่อยแม่งบ้าไป